คุณเคยสงสัยไหมคะว่าการเซ็นชื่อก่อนหรือเซ็นนามสกุลก่อนในลายเซ็นจะส่งผลต่อชีวิตคุณอย่างไร ถ้าคุณเซ็นชื่อก่อนนั่นแสดงถึงการให้ความสำคัญกับตัวตนและความเป็นบุคคลของตัวเอง การเริ่มต้นด้วยชื่อแสดงถึงการเปิดรับตัวเองและโอกาสที่มาพร้อมกับมัน ถ้าเซ็นนามสกุลก่อนหมายถึงคุณให้ความสำคัญกับครอบครัว หรือคุณอาจจะมองตัวเองในฐานะส่วนหนึ่งของระบบและความรับผิดชอบต่อคนรอบข้าง การเริ่มต้นด้วยชื่อบ่งบอกถึงความมั่นใจในตัวเองและการเติบโตในทางส่วนตัว ส่วนการเริ่มต้นด้วยนามสกุลอาจสะท้อนถึงการพึ่งพาความมั่นคงจากรากฐานหรือว่าครอบครัวนะคะ ทั้งนี้การเลือกลำดับในการเซ็นชื่อหรือนามสกุล สามารถบ่งบอกถึงวิธีการจัดการชีวิตที่แตกต่างกัน ทั้งเรื่องความเป็นส่วนตัวและการให้ความสำคัญเชื่อมโยงกับผู้อื่น ไม่ว่าคุณจะเลือกเซ็นชื่อก่อนหรือนามสกุลก่อน สามารถบ่งบอกได้ถึงความเชื่อและความตั้งใจของคุณ ลองพิจารณาดูนะคะว่าอะไรเหมาะสมกับชีวิตของคุณที่สุด